สวัสดีครับพบกับสุรการลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ คิดถึงเสมอนะครับรองเจมเปลี่ยนสวมเสื้อเบอร์ ยี่สิบ เพื่อรำลึกถึงโชต้า เจมมิเนอร์นะครับกองกลางมากประสบการณ์ของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนแต่จะได้เปลี่ยนหมายเลขเสื้อจากเบอร์ หก ไปเป็นเบอร์ ยี่สิบ ก่อนลุยศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก นะครับเพื่อเป็นเกียรติให้กับดิโกโจต้าอดีตกองหน้าเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์พร้อมน้องชายอังเดรซิวาที่ประเทศสเปนเมื่อช่วงต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ดาวเตะสารพัดประโยชน์นะครับในวัย สามสิบเก้า ปี ซึ่งย้ายมาจากลิเวอร์พูลแบบไม่มีค่าตัวเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ได้เปลี่ยนไปสวมเสื้อไบรตันเบอร์ ยี่สิบ ของคาร์ลอสบาเลบลา มิดฟิลด์ชาวแคเมรูนที่ย้ายไปใช้เบอร์ สิบเจ็ด มิลเนอร์ซึ่งเคยเป็นรองกัปตันทีมลิเวอร์พูลกล่าวว่าทันทีที่ผมรู้ว่าคาร์ลอสกำลังคิดที่จะเปลี่ยนเบอร์เสื้อซึ่งทำให้เบอร์ ยี่สิบ ว่างลงผมก็เลยอยากใช้เบอร์นี้ทันทีเพื่อเป็นการให้เกียรติและแสดงความเคารพต่อดิโกโจต้าซึ่งเป็นนักฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมมากๆคนหนึ่ง ผมโชคดีที่มีโอกาสได้เล่นกับเขาและได้เป็นเพื่อนกับเขาถือเป็นเกียรติอย่างสูงที่จะได้สวมเสื้อหมายเลขของเขาในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้า มิลเลอร์ถือเป็นหนึ่งในอดีตนักเตะลิเวอร์พูลที่เข้าร่วมพิธีศพของโจต้าที่ปอร์โตประเทศโปรตุเกสเมื่อเดือนที่แล้วร่วมกับคนอื่นๆอย่างฟาบิโยจาแดนเฮนสันและเตียโกอาคันโตรา หลังจากการเสียชีวิตของโจต้าไม่นานมิลเลอร์ก็ได้กล่าวยกย่องอดีตเพื่อนร่วมทีมว่าในฐานะนักฟุตบอลเขาสุดยอดมากจบสกอร์ได้อย่างเฉียบคมทั้งตำแหน่งการเล่นและการใช้ร่างกายผมนั่งข้างอดัมเวบสเตอร์บนรถบัสทุกครั้งที่เราเดินทางไปเล่นเกมเยือนให้กับไบรตันและผมก็มักจะพูดกับเขาหลายครั้งว่าคุณไม่รู้หรอกว่าดีโก้เก่งแค่ไหน ผู้ชายคนนี้สุดยอดมากผมชอบดูเขาเล่นแล้วอดัมก็จะพูดว่าใช่เลยมิลลี่คุณเคยบอกกับผมเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ทุกสัปดาห์ผมชอบดูเขาเล่นและผมก็ชอบฝึกซ้อมกับเขาแต่สิ่งสำคัญกว่านั้นในฐานะนักเตะเขาเป็นคนที่ใครๆก็อยากจะมาจับอยู่ในห้องแต่งตัวด้วยทุกคนรักเขาผมกับเขามีช่วงเวลาที่สนุกร่วมกันมากมายคอยปลอบใจซึ่งกันและกันเขาเป็นคนดื้อรั้นเหมือนผมเลยเราสนุกกันมากเขาเป็นคนรักครอบครัวที่วิเศษมากและเป็นคนที่เราอยากอยู่ใกล้ๆทุกคนจะคิดถึงเขาเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมจริงๆและยิ่งไปกว่านั้นเขาเป็นคนที่วิเศษมากที่จะอยู่ใกล้ๆทุกคนที่รู้จักเขาและทุกคนในวงการฟุตบอลจะคิดถึงเขาอย่างแน่นอนมิลเลอร์กล่าวทิ้งท้าย อยู่พรีเมียร์ลีกต่อซีเล่นปูนะครับฟูลแลมสนยืมเคียซ่าเสริมทัพลาพริพับลิก้านะครับสื่อชื่อดังแดนมักกะโรเนียรายงานมาว่าฟูลแลมกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอขอยืมตัวปาเดลเกเคียซ่าปีกส่วนเกินของลิเวอร์พูลไปเสริมทัพ หลังนักเตะไม่ได้มีแผนการทำทีมของพลพรรคหงส์แดงในฤดูกาลหน้า ในฤดูกาล สองพันสิบสี่ถึงสองพันสิบห้า เกียซ่ามีโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพียงสองครั้งเท่านั้นและทั้งสองแมตช์นั้นก็ไม่ได้มีความสำคัญอะไรกับทีมมากนักซึ่งล่าสุดอาร์เนสล็อตกุนซือลิเวอร์พูลก็ตัดชื่อเกียซ่าดาวเตะในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีออกจากทีมชุดทัวร์พรีซีซั่นที่เอเชียโดยให้ผลเรื่องปัญหาความฟิตจากสถานการณ์ดังกล่าวนะครับทำให้มาโกซิวาเทรนเนอร์ฟูลแลมสำรวจความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอขวายืมตัวเกียซ่าไปร่วมทีมเนื่องจากพวกเขามีความกังวลว่าจะเสียปีกตัวเก่งอย่างอาดามาตอเร่ให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในช่วงที่ผ่านมาเกียซ่าตกเป็นข่าวเชื่อมโยงว่าจะกลับไปเล่นในลีกบ้านเกิดครั้งหลังได้รับความสนใจจากทีมในศึกกัลโช่เซเรียอิตาลีอย่างเอซีมิลาน นาโปลี โรม่า และอตาลันตารวมถึงทีมในตุรกีอย่างเฟเนบาเช่ของกุนซือโจเซ่มูริโญ่ ก็ได้ด้วยกันนะครับเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเกียซ่าก็ได้เปิดเผยว่าการตัดสินใจเรื่องอนาคตของเขากำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้โดยระบุว่าปีนี้มันจบลงแล้วแต่มันเป็นประสบการณ์ที่ผมอยากจะทำมันอีกครั้งอีกไม่นานผมจะได้หารือกับสโมสรฟารีรามาดานีเอเจนต์ของผมและครอบครัวของผมเพื่อหาทางออกที่ดีที่สุดและผมไม่มีปัญหาที่จะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อ ช่วงแรกที่มาถึงลิเวอร์พูลทุกอย่างดูราบรื่นไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่ถ้าคุณลองนึกภาพว่าผมย้ายมาที่นี่ในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมโดยแทบไม่มีเวลาเตรียมตัวและต้องเผชิญกับลีกใหม่และเพื่อนร่วมทีมที่ยังไม่ได้ฝึกซ้อมด้วยกันเลย ผมได้แค่ซ้อมกับโค้ชไม่ได้ลงเล่นในเกมกระชับมิตรเลยไม่มีความพร้อมในหลายๆด้านแต่กลับมีบางสิ่งพิเศษเกิดขึ้นเพราะลิเวอร์พูลแสดงผลงานที่เหนือกว่าทีมอื่นๆมากๆความเข้มข้นของทีมในเวลานั้นช่างน่าทึ่งอย่างมากมันก็เป็นเรื่องยากที่จะสอดแทรกไปในทีมได้ สำหรับคะแนนของเกียซ่ากับทีมลิเวอร์พูลจ่ายอยู่นั้นอาจกลายเป็นอุปสรรคในการย้ายกลับไปเล่นที่ลีกอิตาลีเพราะค่าเหนื่อยของเจ้าตัวสูงกว่ามาตรฐานของนักเตะส่วนใหญ่ที่นั่น ซึ่งการอยู่กับทีมในพรีเมียร์ลีก ที่มีสภาวะการเงินที่คล่องกว่าก็อาจเป็นทางเลือกที่เป็นไปได้เช่นกันนะครับ จะปิดดีลสิบห้าล้านปอนด์ไทเลอร์มอร์ตันเด็กปั้นหงแดงโบกมือลาซบลีกเอิงด่วนจากอังกฤษนะครับเมื่อพอจอยนักข่าวระดับที่หนึ่งของ The Times รายงานตรงกันว่าโอลิมปิกลียงยอดทีมแห่งลีกเอิงฝรั่งเศสกำลังจะบรรลุข้อตกลงคว้าตัวไทเลอร์มอร์ตันกองกลางดาวรุ่งอนาคตจากหงแดงลิเวอร์พูลโดยค่าตัวสิบห้าล้านปอนด์ประมาณหกร้อยแปดสิบล้านบาทนะครับ ความเคลื่อนไหวล่าสุดในตลาดการนักเตะระบุนะครับว่าการเจรจาระหว่างทั้งสองสโมสรมีความคืบหน้าไปมากและใกล้ได้ข้อสรุปเต็มทีโดยเงื่อนไขส่วนตัวระหว่างมอร์ตันกับลียงนั้นไม่มีปัญหาแต่อย่างใดและคาดว่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ โอกาสลงสนามคือเหตุผลสำคัญนะครับแหล่งข่าวเปิดเผยว่าเหตุผลหลักในการตัดสินใจย้ายทีมของมิดฟิลด์ในวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้คือความต้องการโอกาสในการลงสนามอย่างสม่ำเสมอเพื่อพัฒนาฝีเท้าอย่างต่อเนื่องซึ่งก็เป็นสิ่งที่เขาอาจไม่ได้รับหากยังคงอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์ที่มีการแข่งขันในแดนกลางสูงนะครับ มอร์ตันมองว่าลีกเอิงฝรั่งเศสเป็นเวทีที่เยี่ยมในการยกระดับศักยภาพและเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในเกมระดับสูงสุด หลังจากทำงานได้อย่างน่าประทับใจระหว่างการยืมตัวกับฮาวซิตี้ในฤดูกาลที่ผ่านมา การที่ทีมครั้งนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเดียวที่น่าจับตาของลิเวอร์พูลที่แสดงถึงบริหารการจัดการผู้เล่นดาวรุ่งได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยการขายมอร์ตันในราคานี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าพอใจ ขณะที่ตัวนักเตะเองก็ได้เดินตามเส้นทางอาชีพของเขาที่เขาต้องการ แฟนบอลหงแดงก็คงต้องร่วมส่งให้กำลังใจเด็กปั้นรายนี้ประสบความสำเร็จบนเส้นทางใหม่ต่อไปนะครับ คลั่งรักเวียตแฟนหงส์ทุบสถิติโลกนะครับแห่ซื้อเสื้อ สี่หมื่นสองพัน ตัวภายในหนึ่งชั่วโมงเดียว ปรากฏการณ์เวียต fever สะเทือนแอนฟิลด์จริงๆนะฮะเมื่อล่าสุดเจมส์เพียร์สนักข่าวระดับ tier หนึ่งสายลิเวอร์พูลรายงานข่าวใหญ่สั่นสะเทือนวงการจริงๆนะครับ โดยยืนยันว่าแฟนบอลหงแดงทั่วโลกคลั่งรักกองกลางคนใหม่ แห่แหนสั่งซื้อเสื้อแข่งพร้อมสกรีนชื่อฟลอเรนเวียตจนสร้างสถิติใหม่ขายหมดเกลี้ยงกว่า สี่หมื่นสองพัน ตัวภายในเวลาเพียง หกสิบ นาทีนะฮะ นี่คือปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับในประวัติศาสตร์และอาจเป็นสถิติใหม่ของวงการฟุตบอลตัวเลขยอดขายมหาศาลนี้สะท้อนถึงความคาดหวังและความตื่นเต้นขั้นสุดของเหล่า The Kop ที่มีต่อการมาของเพลย์เมเกอร์อัจฉริยะชาวเยอรมันแม้เดียวกันนี้ทีมเพิ่งจะประกาศอย่างเป็นทางการได้ไม่นานแต่กระแสความนิยมในตัวเวียตได้พุ่งทะยานจนฉุดไม่อยู่การทุ่มเงินคว้าตัวดาวเตะเจ้าของรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมบุนเดสลีกาเยอรมันสองสมัยไม่เพียงแต่เป็นการยกระดับขุมกำลังในเกมรุกในยุคของอาร์เนอ สล็อตให้แข็งแกร่งอย่างไร้เทียมทานเท่านั้นแต่ยังพิสูจน์ให้เห็นถึงพลังทางการตลาดอันน่าทึ่งของแบรนด์ลิเวอร์พูลที่แข็งแกร่งไปทั่วโลก ปรากฏการณ์เสื้อเวียตขายเกลี้ยงในพริบตาคือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่ายุคใหม่ของลิเวอร์พูลได้เริ่มต้นขึ้นแล้วมันคือยุคที่เต็มไปด้วยความหวังความเชื่อมั่นและความคลั่งไคล้ของแฟนบอลที่พร้อมที่จะสนับสนุนทีมรักอย่างเต็มที่ยิ่งกว่าที่เคยเป็นมานะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่สองสิงหาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ